ครับผมวันนี้มาใส่ปลาไหลนะครับ วิธีชาวบ้านนะครับผม นวิทย์ไปไหนเนี่ย
ไป ปักปลาไหลครับ
ใส่ อ๋อโอเคไป
ไปเอา
มามาเด้อพี่น้องมามาเด้อวันนี้ ไฟใช้ไม่ได้ชาร์จมาเลยวันนี้ออกงานทีนี่ จะไปไหนนี่
เข้าทางนี้นะครับ
ไปไหนครับ
เข้าทางนี้ครับ
เอาแล้วผมจะเข้าไปได้เหรอ
มันต้องแหวกหน่อยครับ
อ่าโอเค ชีวิตกันนะชีวิตไว้ไหน
โอเคครับ
อู้ลื่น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  ช่วยได้ขอดูเหยื่อหน่อยครับช่างวิทย์ เป็นเหยื่ออะไรครับ
อ๋อจะเป็นเหยื่อไก่ครับเหยื่อไก่
ไก่หมักเหม็น
ไก่หมักเหม็นครับไก่หมักปลาร้าครับ
อ่า โอเคครับผมไป
สูตรเด็ดครับ
แบตหมดแล้ว
ตอนนี้จะเป็นการสไลเดอร์ลงนะครับ
เออนี่ผมไม่ลงนะครับ อ่า ช่างวิทย์นะครับช่างวิทย์เดี๋ยวเราลุ้นพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ใส่น่าจะลุ้นเช้านะครับผม อืม สระนี่นี่ ถ้าถ้าเขาไม่รู้นี่ไม่มีใครรู้เลยนะครับเนี่ยสระเนี่ย มืดหน่อยนะครับเพราะว่าผม ดูวิธีเขาใส่นะครับนี่ครับดูนะครับ วันนี้เอามาแค่หกอันนะครับเพราะว่าเบ็ด ส่วนมากใส่ อาทิตย์ก่อนโดนแต่เต่าครับผมก็เลยปล่อย
นี่นะครับ
นี่ครับ
เอาเหยื่อออกมาแล้วครับ
ชมนะครับชมนะครับ
เหยื่อไก่นะครับเหยื่อต้องจมนะครับ เหยื่อไม่จมปลาไหลไม่กินนะครับ
อืมนี่ครับนี่เซียนครับเซียนเซียนวิทย์ครับเซียนวิทย์ ดูเสื้อด้วยครับช่างอ๊อตเกียงซิ่ง ไม่อาบน้ำครับทางมานก็นอนทั้งชุดเลยครับ ดีดีดีด้วยดีดีด้วยจุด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  ไฟดาดักปัดอ่ะ
จวด
โอเคนะครับวันนี้เพื่อให้โชว์กันนี้เพราะว่า ผมลงไม่ได้ครับ ทางสไลเดอร์ครับนี่ เดี๋ยวกลัวขึ้นไม่ไหวนะครับ <laughs> ทางวิทย์บอกเขาด้วยว่า เดี๋ยวเช้าค่อยดูแต้มดูแต้ม
เช้าคอยมา เจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ